อ่ะกับซีรีส์เต็มๆเรื่องแรกของเราทั้งคู่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกครับคือพอมันก้าวมาจากการเป็นนักแสดงสมทบนะขึ้นมาเป็นนักแสดงนำเนี่ยผมรู้สึกว่า สำหรับผมอะสิ่งที่ต้องรับผิดชอบหรือว่าความยากที่มันมากขึ้นอะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้คูณ2คูณ3อะแต่มันเหมือนมันคูณ10ด้วยคูณ10เลยอะทั้งในเรื่องของที่เราต้องทำจริงๆแล้วแบบ ในความรู้สึกด้วยอะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับ
ค่ะอ่ะพีพีกดดันไหม
กดดันครับกดดัน เพราะว่าพอมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนักแสดงนำเรื่องแรกอย่างเงี้ยครับมันก็คือเหมือนวันหนึ่งเราก็ต้องเล่นทุกซีนเลยอย่างเงี้ยครับมันก็แบบ บทก็เยอะมากแล้วเราก็แบบมีเวลาพักน้อยมากอย่างเงี้ยมันก็กดดันครับแล้วก็ต้องทำการบ้านให้ดีด้วยครับ
อย่างจริงคู่เราเองอย่างตอนที่เป็นของเต่ากับดินเผาเนี้ยคนแบบ เฮฮามากกรี๊ดกร๊าดมากถึงจะออกมานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เราแบบต้องแบบฝึกฝนหรืออะไรเพิ่มเติมไหมคะกับการเล่นซีรีส์เต็ม
ก็ด้วยครับที่จริงซีรีส์เรื่องนี้ก่อนจะไปถ่ายก็มีการเวิร์กช็อปมีการเรียนภาษาจีนคือเหมือน คือทางนาดาวก็ส่งแบบว่าเรียนทุกอย่างให้มันพร้อมที่จะไปถ่ายเลยอะครับจะได้แบบ ออกมาได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆใช้เวลาเวิร์กช็อปกัน2เดือนได้ครับสองเดือนอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ
2 เดือนครับ 3-4ครั้งประมาณ
3-4วันอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีทั้งเวิร์กช็อปของ อ๋อแต่ว่ามันจะมีพวกภาษาจีนอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องใช้เวลาแบบก่อนประมาณแบบ5เดือน6เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็มันจะมีพวกทั้ง skill แล้วก็ทั้ง acting อะครับก็ acting ก็จะเป็นพวกอย่างที่บอกคือเข้า character หรือว่า ความสัมพันธ์เนาะทั้งแบบทุกๆด้านแล้วก็ skill ก็พวก อย่างที่เห็นก็จะมีการเรียนดำน้ำมีเรียนภาษาจีนเรียนขับรถเรียนอะไรพวกเนี้ยครับหลายๆอย่างครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เพราะเขาลงเยอะกว่าครับ
พี่ลงมา11โลครับ2เดือน
อันนี้เป็นคำสั่งของทาง
ของพี่
ก็ด้วยครับแต่ที่จริงคือเขาก็ไม่ได้ให้ลงเยอะขนาดนี้แต่ว่าเหมือนว่างๆอยู่ช่วงโควิดก็เลย ลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ใช้คุมอาหารครับ อ่าใช่ใช่
อ่ะจริงๆกับการที่เราสนิทกันมาอยู่แล้วตั้งแต่แบบสมัยเรียนอะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้ง่ายไหมคะการทำงานร่วมกัน
จริงๆช่วยเยอะครับเพราะว่า เหมือนด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ที่เล่าของความสัมพันธ์ของเด็กผู้ชายสองคนน่ะพอเราเหมือนกับว่าสนิทกันอยู่แล้วแล้วเหมือนกับว่ามี background ที่ รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมาเข้า character ต่างคนต่างเข้า character อะไรเงี้ยมันทำให้เราเหมือนกับว่า เล่นแล้วมัน sync กันมากขึ้นอะครับมันเหมือนกันรู้เรารู้ว่าเราเล่นกับเขาแล้วเราจะต้องเล่นแบบไหนเราจะต้อง ทำตัวแบบไหนแล้วเราอาจจะรู้ว่าเขามาแบบไหนแล้วรวมถึงพี่บอสด้วยอะไรเงี้ยพอเราเหมือนเคยทำงานร่วมกันมาเราก็จะรู้ว่า วิธีกำกับหรือว่าแนวทางในการกำกับเขาเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอจะแบบพอจะเข้า sync กันได้ง่ายกว่าแบบไม่เคยเจอกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
ก็ไปเรียนพิเศษด้วยกันนะ
ใช่
ได้เรียนหรือเปล่า
<laughs>
อ๋อ
แล้ว
คิดดัง
ก็มีหลายๆอย่างที่เหมือนกับว่าเคยทำมาในชีวิตแล้วก็เหมือนกับว่าย้อนกลับไปทำเหมือนกันตั้งแต่แบบกลับไปใส่ชุดนักเรียนนี่ก็
ใส่ชุดนักเรียนด้วยกัน
สำหรับ ก็ กลับไปใส่นี่ถือเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของผมเหมือนกันนะเพราะแบบ เหมือนนานแล้วเหมือนกันนะแบบไม่ได้ใส่จริงๆนะ
ภาพเก่าๆของเราสองคน
ใช่เหมือนแบบมี ก็อาจจะไม่ได้ถูกไม่ถูกกันเท่ากับในซีรีส์อะไรในซีรีส์อาจจะแบบไม่ถูกกันรุนแรง
จริงอ่ะ
character เองมันเหมือนตัวจริงไหมคะ
บางอย่างก็คล้ายอะครับบางอย่างก็ไม่เหมือน
ก็มีความคล้ายมากเหมือนกันเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าตัวละครอะถูกพัฒนามาจากพวกเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็มีหลายๆอย่างที่ถูกปรับให้เข้า
บทพัฒนา
กับสิ่งที่เป็นเราแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เราปรับเข้าไปหาตัวละครอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเหมือนเป็นสิ่งที่สร้างมาจากตัวเราด้วยส่วน
จริงๆใช่เหมือนสร้างมาร่วมกันนะครับ
อืม
จริงๆผมว่าพวก love scene อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าบอกไปก่อนเนี่ยมันจะดูแล้ว
ไม่เซอร์ไพรส์เออ
มันจะรู้ก่อนนะไม่จริงๆอยากบอกนะแต่ว่าไม่อยาก spoil ครับคือ
งั้น
อยากจะให้
บอกเท่าที่ออกมาก็ได้ค่ะเมื่อกี้
ใช่เหมือนที่พี่บอสพูดอะเวลาแบบเราเห็นอะไรครั้งแรกเนี่ยอยากให้มันความรู้สึกมันสดมากกว่าเลยครับ
อืม
แต่ว่าน่าจะมีพอประมาณแล้วกันนะ
มีศักดิ์ไหนขอโทษเอง จุกคอจุกคอจุกคออย่างเงี้ยขอโทษเอง
อ๋อก็จริงๆมันก็มี brief มามี improvise บ้างมีแบบ เล่นๆไปแล้วก็เหมือนกับว่า ไปตาม feel บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใครคะใคร
พอๆกันพอๆกันนะพอๆกัน
พี่พีนะคะพี่เขินนะคะ ในซีรีส์เราเป็นฝ่ายโดนถูกกระทำตลอดเลยนะคะเราเขินไหมคะ
อะไรนะครับ
ในซีรีส์เราโดนถูกกระทำนะคะในตัวอย่าง
ไม่เขินนะก็สนิทกันอยู่แล้วไม่รู้ต้องเขินอะไร
อ่า
แต่นอกจอไม่ได้เป็นแบบนั้น
อันนั้นจะไม่เป็นอย่างนั้น
ครับผม ใช่ครับจะได้น่าติดตามน่าติดตามใช่
ก็มีงอน <laughs> ก็มีงอนด้วย อะไรนะครับ
ซีนฟินฟินในพี่บอส
ซีนฟินฟิน
จริงๆผมว่าแก่นมันจะมาจากพี่บอสมากกว่าครับมันอาจไอ้เรื่องที่ขายมันอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเราเล่นๆไปแล้วมันอาจจะมีเขาเรียกว่า magic อะครับเหมือนเล่นเล่นไปแล้วไม่คิดมาก่อนว่ามันจะมีเหมือนกับว่าแต่ว่าเราเล่นไปแล้วมันเกิดเป็นมันเหมือนจะเป็นสิ่งนั้นมากกว่าที่เหมือนกับว่าไม่ได้คิดไว้แต่ว่าขายเพิ่มไปให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มาดูจริง
ก็ ด้วยบทด้วยแหละครับด้วยความละเอียดของบทด้วยความที่เป็นทางนาดาวทำก็คือ
เวิร์กช็อปเยอะด้วยอะไรเงี้ยครับ
เวิร์กช็อปเยอะด้วยแล้วคือต้องการแบบทำให้ภาพที่สื่อออกมามันสมจริงที่สุดอย่างเงี้ยครับ
แต่คนก็เหมือนแฟนกันจริงๆเลย
ก็แสดงว่าเขาอินเนี่ยฮะแสดงว่าเขาแบบดูแล้วเขาแบบอินไปกับ ซีรีส์นะมันเหมือนเราดูหนังแล้วเราก็เหมือนกับเฮ้ยแบบสองคนนี้เล่นแบบคู่กันดีจังอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราแสดงดี
ใช่เราดีใจเราดีใจครับเราดีใจครับ
ใช่ <chuckles>
คนเขินนะคะคนเขิน
อ๋อ
เขินไหมคะ
ไม่เขินขำพี่อ่ะ
อ่า
ความเกิดเป็นเหตุสังเกตได้
พี่ขำไงก็เลยขำตาม